สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะคะปู่ย่าตายายกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่อยู่กันในช่วง มหากาพย์ของเล่นนะคะ แต่ช่วงนี้เราไม่ค่อยลงคลิปเท่าไหร่ ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ฝนตกหนักมาก ฟ้าร้องด้วย โอเค เรามาเริ่มกันเลย วันนี้เรามีของเล่นมากันนะคะ มันชื่อว่า อะไรก็ไม่รู้อ่ะเรามาดูกัน นี่ของเล่น ชิ้นที่เราเอามารีวิวกันแกะกัน นี่ค่ะเราจะให้ดูกัน นี่ก็จะมี ไอถุงทรายแบบนี้มาค่ะ เห็นไหมคะ ท่านผู้ชมเห็นกันไหมคะ เรียกว่าตอนนี้ บ้านเราปิดไฟไปหมดเลย บ้านเราปิดไฟนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่กล้องมัน ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ มาเรามาแกะกัน เดี๋ยวเขาตัดคลิปแป๊บนึงนะคะ